โอ้ โอ้ ปลาดุกครับผม โอ้ได้ได้แต่คืนแล้วนี่ โอ้มัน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 ปลาดุกมาดู โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ ใส่เซ็ตตอนปิ้งมาได้นะครับโอ้ปลานิลครับพี่น้องครับ โอ้ได้ปลานิลครับ โอ้ นี่นี่นี่ปลานิลปลานิล โอ้ปลานิลปลานิลครับพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขอดู โอ้
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม พอดีว่าผมจะมา ใส่เบ็ดนะครับผม พอดีผมได้ใส่เบ็ดมาหลายวันแล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะปาไปใส่เบ็ดครับ อันนี้ตั้งหลังนี่ สวนข้าวโพดผมนะครับผมตั้งหลังเนี่ย กำลังงามเลยครับผม โอเคครับผม ไปครับ
ครับเดินไปเรื่อยๆ ไปหา หาม่องที่มันดีๆนะครับผมนี่ใส่เดือนครับเตรียมเรียบร้อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ม่องนี่ครับ ไป ใส่แล้วพวกเจ้ามาพอ นี่ครับ นี่ครับปักไว้แถวนี้ครับ ใส่แล้วเดี๋ยวพวกเจ้าจะมาพอครับผม นี่ นี่ครับ พวกเจ้าเขาจะมาพอนะครับผม นี่นี่ครับ ไปไปเรื่อยๆครับผม นะครับ ไปครับผม ใส่ไปเรื่อยๆครับ สมองดีๆใส่ครับผม นี่ครับ ใส่เนี่ยมง นี่ ครับใส่เดือนนี่ครับ ทำไมใส่เนี่ยมงครับ ผมเจ้าเขาจะมาพอนะครับผม นี่ใส่เลาะห้วยไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆ ครับ พอดีมาใต้บาวครับผมอันนี้ ใส่เลาะไปเรื่อยๆ ตามห้วยไปครับ ห้วยนี่มี ปลาช่อนนะครับปลาช่อนปลาดุกก็มีนะครับปลาเน้นก็มี ปลายี่นะครับห้วยนี่ ครับผม เวลาใส่เบ็ดก็ เอาเหยื่อ ลอยหน่อยครับผมลอยออกจากน้ำหน่อย คือมันดินบ่คือมันถึงดินครับ มันได้ลอยหน่อยนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปครับผม ใส่ต่ำห้วยไปครับรอรุ่นมันผูกก็เด้อ นี่ นี่ครับ ใส่รอบไปเรื่อยๆครับต่ำห้วย อันนี้เป็นห้วยนะครับห้วยเดี๋ยวเป็นห้วยคุดสะ รอบไปเรื่อยๆ โอเคครับผม โอ้ ได้แล้วครับพี่น้องครับได้แล้วครับได้แล้ว โอ้ นี่ นี่ครับ โอ้ ใส่เซ็ตตอนปิ้งมาได้แล้วครับโอ้ปลานิลครับพี่น้องครับ โอ้ได้ปลานิลครับ โอ้ นี่นี่นี่ปลานิลปลานิล โอ้ปลานิลปลานิลครับพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขอดู โอ้ ใส่เซ็ตแล้วก็ตอนปิก ตอนปิกมาพอครับโอ้ โอ้ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับปลานิล มันมันครับ โอ้ ดูครับ โอ้ นี่ โอ้ตัวใหญ่เยอะครับนี่ อือหือ ใส่เซ็ตได้ตอนปิกมานะครับนี่โอ้ มันมัน เอาแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่เยอะครับนี่โอ้ ห้วยนี่มีแต่ปลานิลนะครับนี่ สุดยอดครับ โอ้โอเค โอ้ ได้แล้วครับพี่น้องโอ้ได้มาตัวหนึ่งนี่นี่นี่โอ้มัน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  โอ้ดูดูดู โอ้ สองตัวแล้วครับวันนี้มันมันเด้อมันมัน โอ้ มันมันครับมันมัน สองตัวละ โอ้สุดยอดสุดยอด ไปครับผมพอดีแต่คืนใส่เบ็ดด้วยครับ เจ้านี่ก็ลองมาพอได้ก็ครับ มันรุ่นเนาะครับผม เหยื่อหมด โอ้ ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ปลานิลครับ โอ้ใส่ได้แต่คืนครับนี่ตายละ โอ้ ได้แล้วครับได้แล้ว โอ้นี่ตะคืนแน่นอนนี่ โอ้ได้ตะคืนนี่ครับ โอ้ ตายแล้วครับนี่เสร็จตะคืน ได้มาตัวหนึ่งครับ ข้างๆนี่ก็ได้นะครับโอ้ปลาช่อนครับนี่ โอ้นี่ ปลาช่อนครับตัวนี้โอ้ ปลาช่อนครับตัวนี้ปลาช่อน นี่ โอ้นี่ได้แต่เอ้ยเบ็ดใจ เออปลาช่อนครับปลาช่อนปลาช่อนเออปลาดินกับปลาช่อนหมูที่พอกันครับ นี่ก็ได้แต่คืนครับ พอดีเปลี่ยนเหยื่อละ เออนี่ปลาช่อนครับโอ้นี่ปลาช่อน มันใหญ่ครับตัวน้อยอยู่ อันนี้ตัวน้อยอยู่ นี่ครับปลาช่อนน้อย โอ้ก็เกือบรุดนะครับนี่ เออปลาช่อนน้อยครับตัวนี้แบบใหญ่ นี่ก็ได้แต่คืนครับ มีตายแล้วครับนี่ ตายละ นี่ก็ได้แต่คืนครับผม โอ้มัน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  เดินไปเรื่อยๆครับผม ใส่ไว้แต่คืนนี่ครับ อันนี้มี เออพี่น้อง ได้แล้วครับได้ละได้ตัวครับโอ้ ได้ตัวครับผม โอ้ปลาดินปลาดินกะ ปลาดินกันนี่โอ้ปลานินครับปลานิน โอ้มัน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 นี่นี่นี่ ปลานินครับปลานินครับ โอ้ โอ้ปลานินครับปลานิน โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่อยู่ โอ้ มัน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  โอ้โอเคครับผม ได้ปลานินครับ นี่ครับ ได้ปลานินมาสองตัวครับ ใส่เบ็ดตะคืน เจ้านี่ก็มาพอครับ โอเคครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ